ค่ะก็จะเป็นเรื่องของอัตราสัมพัทธ์นะคะ เป็นบทประยุกต์ของอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ ซึ่งเราจะเรียน2เรื่องนะคะ ก็คือความเร็วกับความเร่งค่ะ ความเร็วนะลูกมาดูเรื่องของความเร็ว ก่อนที่จะถึงตรงนั้นครูจะทบทวนนะครับ เรื่องของอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชัน ซึ่งเราได้เรียนไปแล้ว จากเดิมนะครับ y เท่ากับ fx นะครับ เมื่อ x เปลี่ยนจาก x ไปเป็น x บวกเดลต้า x ก็จะทำให้ y เปลี่ยนจาก y ไปเป็น y บวกเดลต้า y นะครับ ซึ่งอัตราการเปลี่ยนแปลงไปของช่วงตั้งแต่ x ไปถึง x บวกเดลต้า x อาจจะเป็น x เท่ากับ 2 ไปจนถึง 5 แบบนี้ครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับ เราก็เขียนได้ตามลักษณะเช่นนี้ แต่นักเรียนรู้มาแล้วนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเดลต้า x เข้าใกล้ศูนย์ไอก้อนนี้มันจะกลายเป็นอนุพันธ์ของฟังก์ชัน ซึ่งวันนี้ครับ นักเรียนก็จะได้เรียนเรื่องความเร็ว อันนี้ครูจะเขียนตั้งไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลามากมายนัก ความเร็วก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลง ซึ่งครูทบทวนให้แล้วตั้งแต่ตอนต้นตะกี้นะครับ ของระยะทางเทียบกับเวลา ในทางคณิตศาสตร์นะครับ ระยะทางเนี่ยเราจะแทนด้วยตัว s นะครับ แล้วก็เวลาเราจะแทนด้วยตัว t ซึ่งเมื่อไหร่ s กับ t เนี่ยมันเกิดเป็นสมการขึ้นมา เราจะเรียกสมการนี้ว่าเป็นสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุครับ ก็คือ s ก็คือระยะทาง แล้วก็ t ก็คือแทนเวลานะครับ เมื่อ t เปลี่ยน t ก็เปรียบเสมือนตัว x ของเราตัวเดิมนะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นเวลาแล้ว เมื่อเวลาเปลี่ยน จาก 2 ไปเป็น 5 ก็คือ2บวก3แบบนี้ครับ จะทำให้เราได้ระยะทางที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย เราจะเรียกทั้งหมดนี้ว่าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เราเอาจับก้อนนี้ครับไปหารด้วยเดลต้า t เราจะเรียกมันว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ เมื่อไหร่ที่เรา จับมาหารเราจะเรียกส่วนนี้ว่าเป็นความเร็วเฉลี่ย แต่ความเร็วเฉลี่ยในส่วนของที่เราจับไปหารตรงนี้มันจะเป็นความเร็วเฉลี่ยช่วงตั้งแต่ t จนถึง t บวกเดลต้า t นะครับ คืออาจจะเป็นตั้งแต่ วินาทีที่ 2 จนถึง วินาทีที่ 5 แบบนี้ครับ คือ เป็นเนี้ยมันจะเป็นความเร็วเฉลี่ยช่วงนี้ นะครับ ซึ่งความเร็วเนี่ยมันเป็นศูนย์ได้ ความเร็ว เป็นลบได้ และความเร็วเป็นโทษนะครับ ความเร็วมากกว่าศูนย์ได้ ก็คือเป็นบวกได้ ความเร็วเป็นลบได้ และความเร็วก็เป็นศูนย์ได้ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูไปเป็น step นะครับ ในลักษณะของตรงนี้นะครับ ในลักษณะของตรงนี้ก็คือเป็นความเร็วเฉลี่ยช่วงเวลา ซึ่งเดลต้า t เนี่ยมันหาค่าได้อยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเดลต้า t เข้าใกล้ศูนย์ก็คือเดลต้า t นี้เปลี่ยนแปลงน้อยมาก เราจะเรียกความเร็วณวินาทีนั้นๆนะครับ ทีนี้ในเรื่องของความเร่งอ่ะย้อนกลับไปนิดนึง เมื่อเดลต้า t เข้าใกล้ศูนย์เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็คือ ds by dt มันคือความเร็วณวินาทีนั้นๆ นั่นเอง เดี๋ยวเราจะได้ดูโจทย์ในลำดับถัดไปนะครับ ต่อไปลูกดูความเร่งนะครับ ความเร่งก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร็วก็คือ v เทียบกับเวลา ก็คือเหมือนเดิมครับ ในทำนองเดียวกันเลย มันเปลี่ยนไปแล้ว นั่นคือ เราจะต้องหา v ให้ได้ก่อน แล้วเราก็เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลา มันก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเดลต้า t เข้าใกล้ศูนย์ มันก็จะเป็น ความเร่งชั่วขณะเหมือนกันนะครับ ทีนี้ลูกดูตรงนี้นะ ครูทวนไปเรื่อยๆครับ ความเร็วก็คือเดลต้า s หารเดลต้า t เมื่อเดลต้า t เข้าใกล้ศูนย์ มันก็คือ ds by dt มันก็คือตัวความเร็วณวินาทีนั้นๆ ณวินาทีนั้นๆ นะครับ ความเร่งก็เช่นเดียวกันครับ มันคือเดลต้า v หารด้วยเดลต้า t เมื่อเดลต้า t เข้าใกล้ศูนย์ มันก็จะเป็นความเร็วชั่วขณะ ขณะ เวลานั้นๆนะคะ โอเคนะ ต่อไป สิ่งที่โจทย์ให้ลูกมาก็คือโจทย์จะให้มาในลักษณะของสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุคือลักษณะเช่นนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ลูกจะต้องหาลูก diff มันหนึ่งครั้ง ลูกจะได้ความเร็วทันที ลูก diff สองครั้ง ลูกจะได้ความเร่งทันที อันนี้คือครูยกตัวอย่างให้ลูกดูช็อตแรกนะครับ ทีนี้ โจทย์เนี่ย โจทย์ที่เขาให้มาเนี่ย มันจะให้มาในลักษณะของความสัมพันธ์เป็นสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุ เรียนอย่าลืมว่านักเรียน diff เอาโจทย์นี้ไป diff หนึ่งครั้งมันจะได้ v diff สองครั้ง พอเรา diff v diff อีก diff คือ diff s สองครั้งอ่ะจะมีค่าเท่ากับ a แต่พอลูกมี v ลูก diff v มันก็จะได้ a ทันทีนะครับ โจทย์ข้อที่ 1เขาถามว่า ให้หาความเร็วเฉลี่ยระหว่างวินาทีที่ 2 ถึงวินาทีที่ 6 นั่นคือวินาทีที่ 2 ถึงวินาทีที่ 6 ตรงนี้เขาไม่ได้ให้หาความเร็วชั่วขณะ นั่นคือเราต้องใช้สูตรตัวนี้ ลูกก็ต้องหาเดลต้า t เดลต้า t มีค่าเท่ากับ 4 เหมือนเดิมครับ ลูกก็แค่เอา 6 แทนค่าลงไปในสมการการเคลื่อนที่ตรงนี้ ไปลบออกจากเอา 2 แทนเข้าไป แล้วก็ทั้งหมดนั้นถูกหารด้วย 4 นะครับ เห็นไหมครับ ครูแทนที่เรียบร้อย แล้วก็ถูกหารด้วย 4 นั่นคือครูเอา 6 แทนที่ลงไปนะครับ เอา 2 แทนที่ลงไป แล้วก็ถูกหารด้วย 4 หมายความว่าผลลัพธ์ที่ได้มันจะอยู่อีกหน้าหนึ่งเนี่ยครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็น 26 26 ตัวเนี้ยมันเป็นความเร็วเฉลี่ยของวัตถุของการเคลื่อนที่ของวัตถุชิ้นนี้ตามสมการที่ครูกำหนดขึ้นมา มันเป็นความเร็วเฉลี่ยระหว่างวินาทีที่ 2 จนถึงวินาทีที่ 6 มันจะมีค่าเท่ากับ 26 เมตรต่อวินาที ซึ่งณวินาทีที่ 2 มันความเร็วของมันอาจจะไม่ใช่ 26 ณ วินาทีที่ 3 ความเร็วของมันก็อาจจะไม่ใช่ 26 ความเร็วของมันในแต่ละวินาทีมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามนี้นะครับ นั่นคือ 1.2 จากโจทย์เดิมครูให้หาความเร็วชั่วขณะณวินาทีที่ 6 แต่ในโจทย์ข้อนี้ครูเริ่มให้ลูกหาตั้งแต่วินาทีที่ 1 นั่นคือเราจับสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุที่เขาให้มาไปดิฟ1ครั้ง พอดิฟเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาถ้าวินาทีที่ 1 เราก็เอา 1 ไปแทนค่า มันก็จะได้ 8 ลูกเห็นไหม พอวินาทีที่ 2 เราก็เอา 2 ไปแทนค่า มันก็ได้ 14 ไปเรื่อยๆครับ พอวินาทีที่ 6 ลูกก็เอา 6 ไปแทนค่ามันได้ 38 นี่คือการหาความเร็วของวัตถุครับนะครับ ต่อไปโจทย์ข้อที่ 2 ครูจะให้โจทย์แค่ 3 ข้อ โจทย์ข้อที่ 2 ครับ เขาก็บอกสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุมาเช่นเดิมนะครับ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า ให้หาความเร่งครับ ให้หาความเร่ง ก็คือให้เขาจะให้เราหา A ในขณะที่ความเร็วเขาบอก V มาให้ มีค่าเป็น 22 เมตรต่อวินาทีนะครับ ตอนนี้ครับครูจะบอกลูกว่าในความสัมพันธ์ของสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยนะครับ มันจะเกิดตัวแปรขึ้นมาในสมการนั้น 4 ตัวครับ ตัวแรกคือตัว s เป็นระยะทาง ตัวที่ 2 คือตัว v เป็นความเร็ว ตัวที่ 3 เป็นตัว a คือความเร่ง ตัวที่ 4 เป็นเวลา ไม่ว่าเขาจะให้เราหาอะไร 3 ตัวแรก ลูกมาดูตรงนี้นะครับ 3 ตัวแรกก็คือ ครูจะลบตรงนี้ก่อนนะครับ3ตัวแรกถ้าเขาให้เราหาระยะทางให้หาความเร็วหรือให้หาความเร่งเนี่ย ถ้าเขาให้หาตรงส่วนเนี้ยเราสิ่งที่เราจะต้องทราบ ก็คือเราต้องทราบเวลา เราหาได้หมดเลยค่ะ เฉกเช่นเดียวกันครับถ้าเราทราบเวลาเราทราบเวลาอย่างเดียวเลยครับ เราสามารถที่จะหาความเร็วความเร่ง ระยะทางและความเร็วได้ จากโจทย์ข้อนี้ครับจากโจทย์ข้อนี้ครับเนี่ยครับครูยกไปในหน้านี้ครับ มันมีความหมายว่า เขาบอกเรามาครับว่า ความเร็วเนี่ยไม่รู้วินาทีที่เท่าไหร่เราไม่รู้ เขาบอกสิ่งที่เขาบอกเรามาก็คือเขาบอกว่า ความเร็วณจุดตรงเนี้ยมันมีค่าเท่ากับ22เมตรต่อวินาที แต่เขาให้เราหาความเร่งณจุดตรงเนี้ยณจุดตรงเนี้ย ซึ่งเราจะหาความเร่งได้เราจะต้องรู้ทีณจุดตรงนี้ นั่นคือเราหาทีจากไหนเราหาทีจากความเร็วที่เขาให้เรามา นั่นคือเขาบอก v เรามาแล้วก็เรารู้ระยะทางตรงนี้เราก็ดิฟมันหนึ่งครั้งเพื่อที่จะได้ v พอเราดิฟเสร็จเรียบร้อยเราก็หา t นะจุดตรงนี้ได้เพราะเรารู้ว่า v เนี่ยมีค่าเท่ากับ22เราก็เอา v เท่ากับ22เนี่ยครับครูยกมาใหม่ครับครูยกมาใหม่เพื่อที่จะให้นักเรียนไม่หลงนะครับจากโจทย์ตรงนี้ครับ เราทราบ v เท่ากับตัวนี้ครับเราก็จับมันมาดิฟ1ครั้งแล้วเราก็แทนค่า v ด้วย22จากตรงนี้ครับเราก็แก้สมการครับซึ่งสมการตัวนี้มันเป็นสมการกำลังสอง เราก็ย้ายข้าง22ไปตรงนี้จะเป็นลบแล้วครูก็สลับที่กันเขียนมันก็จะได้เป็นสมการตัวนี้ ครูเอา3หารทุกพจน์เลยเหตุผลเพราะต้องการทำให้สมการนี้เล็กลงครับ ที่จริงดึง3ออกไปก็ได้แล้วเราก็แก้สมการครับเราแก้สมการโดยการแยกตัวประกอบ ครูแยกตัวประกอบตัว t ครับตัวนี้ครับอะไรคูณกัน2ตัวได้ลบ8ก็เป็นลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่ง แต่บวกกันแล้วได้2มันก็จะมีค่าเท่ากับ t ลบ2ตัวหนึ่งกับ t บวก4ตัวหนึ่ง ซึ่ง t มันจะมีค่าเท่ากับลบ4กับ t เท่ากับบวก2แต่ลูกต้องไม่ลืมว่าไอ้ t ที่ติดลบเนี่ยมันใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นณเวลาตรงนี้ครับณเวลาตรงนี้ มันมีค่าเท่ากับวินาทีที่2ซึ่งวินาทีที่2วัตถุชิ้นนี้ที่เคลื่อนที่ด้วยสมการเนี้ย มันจะมีความเร็วเท่ากับ22เราหาความเร่งง่ายมากครับ เราหาความเร่งง่ายมาก v เท่ากับ22ณวินาทีที่2ตัว v เท่ากับตัวนี้เราก็ดิฟมัน1ครั้ง พอเราดิฟ v มันจะได้ a ทันทีครับ ทีนี้ a ณวินาทีที่2เราก็แค่เอา2ไปแทนค่าผลดิฟครับ มันมีความหมายว่าณ วินาทีที่2วัตถุชิ้นนี้เคลื่อนที่ตามสมการนี้ แล้วก็ความเร็วเท่ากับ22จะมีความเร่งเท่ากับ18เมตรต่อวินาทีกำลังสองครูเขียนให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับจะเป็นในลักษณะเช่นนี้ต่อไปครับ อันนี้ครูให้ลูกทำนะคะครูให้ลูกทำ หลังจากดูคลิปตรงนี้แล้วก็ทำก่อนแล้วก็ ไปดูคลิปต่อใน ข้อที่3ครูบอกว่าข้อที่3เป็นวัตถุเคลื่อนที่ด้วยสมการนี้ครับ โจทย์ถามว่าวัตถุขึ้นไปสูงสุดได้กี่เมตรขั้นแรกครับลูกจะต้องรู้ว่า โจทย์ถามอะไรนั่นคือวัตถุขึ้นไปสูงสุดเนี่ยโจทย์ให้เราหา s ครับ ให้เราหา s เราต้องทราบ t แต่ t เราไม่รู้เรารู้แค่ว่า วัตถุนี้มันขึ้นไปสูงสุดนักเรียนอย่าลืมว่าตัว v เนี่ยมันมากกว่า0ถ้ามันมากกว่า0วัตถุกำลังพุ่งขึ้นตัว v เท่ากับ0เนี่ยวัตถุจะหยุดชั่วขณะ แล้วก็ตัว v น้อยกว่า0เนี่ยวัตถุจะเปลี่ยนทิศทางเหมือนกับครูยิงวัตถุขึ้นไปกลางอากาศเนี่ย วัตถุขณะพุ่งขึ้นเนี่ยนะคะความเร็วมันจะเป็นบวกแต่เมื่อถึงจุดสูงสุดนะครับก่อนที่มันจะตกลงมาเนี่ยตัวตรงนี้ครับตัว v นะจุดตรงนี้ครับมันจะมีค่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราไม่รู้เวลาเลยแต่เรารู้ว่าวัตถุขึ้นสู่จุดสูงสุดเนี่ย v จะมีค่าเท่ากับ0เราก็เลยสามารถที่จะหาเวลาตรงนี้ได้เมื่อเราหาเวลาเราก็หาระยะทางได้ นะครับนั่นคือโจทย์ไม่ได้แบบตรงตัวเอาละครับ ครูมาเขียนต่อให้เป็นวัตถุขึ้นไปสูงสุดเนี่ยจะมี v เท่ากับ0ณ v เท่ากับ0เราก็หา t ได้ ถ้าจะหา v เราต้องดิฟก่อนครับ ถ้าเราหา s เราไม่ต้องดิฟถ้าหา v เราต้องดิฟ1ครั้งหา a เราต้องดิฟ2ครั้ง เพราะฉะนั้น v เท่ากับตัวนี้ครับเราก็แก้สมการเมื่อ v เท่ากับ0เพราะว่าวัตถุขึ้นสู่จุดสูงสุดเนี่ยก่อนที่มันจะตกอ่ะวัตถุจะมีค่าความเร็วจะมีค่าเท่ากับ0ครูก็แก้สมการหาค่า t ออกมาหมายความว่าวัตถุชิ้นนี้ครับ วัตถุชิ้นนี้ มันขึ้นสู่จุดสูงสุดดูนะครับครูจะลบตรงนี้ก่อน ลบ วัตถุที่เนี้ยมันใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ยครับ5วินาทีมันขึ้นสู่จุดสูงสุดเลย แล้วก็ความเร็วของมันณจุดตรงนี้เท่ากับ0เราก็เลยหาระยะทางได้ระยะทางนั้นนักเรียนห้ามดิฟนะคะเพราะระยะทางมันคือตัว s นักเรียนก็แค่เอา5แทนลงไปในสมการนี้ครับแล้วก็จะได้เป็นระยะทาง นั่นคือวัตถุชิ้นนี้ครับ วัตถุชิ้นนี้ครับ ขึ้นไปใช้เวลาเนี่ย5วิมันขึ้นไปจุดสูงสุด แล้วมันได้ระยะทางนะครับ400หน่วยตามโจทย์ครับ ถ้าเป็นเมตรก็เป็นเมตรไป แล้วก็ขึ้นสู่จุดสูงสุดตรงนี้ โจทย์ถามเราต่อว่า ให้เราหาความเร็วในโจทย์ข้อเดิมนะครับ เมื่อวัตถุเนี่ยมันขึ้นไปสูง 256 เมตร อ้าว ครูดูตรงนี้มันได้ 400 ทีนี้วัตถุขึ้นไป ครูสมมุติเป็นจุดตรงนี้ก็แล้วกันครับ ว่ามันเป็น 256 ตรงนี้หมายความว่าเขาบอก S เรามา แต่เขาให้เราหา V ครับ ให้เราหา V บอก S นักเรียนต้องหา T ก่อน หาเวลานะจุดตรงนี้ก่อน มันถึงจะหา V ได้ นั่นคือหา V ครับ เราต้องทราบ T ณจุดที่ S เท่ากับ 256 เขียนให้ละเอียดยิบ จาก S เท่ากับตัวนี้ครับ เราก็แทน S ด้วย 256 เพื่อจะหา T ครับ ซึ่ง T ตรงนี้ครับ มันมี 2 เวลา เพราะว่ามันเป็นสมการกำลังสอง พอเราแทนค่าออกไปครูย้าย 16 มาทางนี้ครับ ลบ 16 จากลบกลายเป็นบวก แล้วก็ย้ายตรงนี้จากบวกกลายเป็นลบ มันจะได้สมการก้อนนี้ ถ้ามันเป็นสมการกำลังสอง เราจำเป็นที่จะต้องจัดรูปสมการนี้ครับ ให้เท่ากับ 0 เพื่อจะแก้สมการ โจทย์ข้อนี้ครูนำ 16 หารเพื่อจะทอนให้สมการนี้เล็กลงครับ มันก็เลยได้สมการนี้แยกตัวประกอบได้ 2 วงเล็บ ซึ่งตัว t มีค่าเท่ากับ 2 และตัว t มีค่าเท่ากับ 8 ซึ่งมันเป็นเวลาที่เราใช้ได้ทั้งคู่ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ณ จุดตรงนี้ครับ ณ จุดตรงนี้นะครับ เวลาเนี่ยมันจะได้ t เท่ากับ 2 แล้วก็ t เท่ากับ 8 มันเกิดอะไรขึ้น เรายิงวัตถุชิ้นนี้ขึ้นไปกลางอากาศ ครูจะบอกเรียนเลยค่ะว่า ณ วัตถุที่มันขึ้นไปตรงนี้ครับ มันใช้เวลาไป 2 วิแน่ๆ ถึงตรงนี้ แล้วมันขึ้นต่อไปอีก 3 วิ มันก็เลยได้ 5 วิครับ แล้วค่ะ แล้วตรงนี้ 8 วิเนี่ยเกิดอะไรขึ้น มันก็ลงกลับมาอีก 3 วิไง ตรงนี้ 3 บวก 2 ได้ 5 แล้วก็มาบวกอีก 3 ตรงนี้ก็เลยเป็น 8 นี่คือลักษณะครับ แต่โจทย์ไม่ได้บอกแบบนี้ครับ โจทย์ให้เราหาความเร็วครับ ความเร็วครับนี่ครับ ที่ครูเขียนให้อีกรอบหนึ่ง โจทย์ให้เราหาความเร็วณ วินาทีที่ 2 วินาทีที่ 2 ถ้าไม่ผิดพลาด วินาทีที่ 2 วัตถุกำลังพุ่งขึ้น ตะกี้ครูบอก พอวัตถุกำลังพุ่งขึ้นตรงนี้ครับ ค่าของความเร็วจะเป็นบวก ตรงนี้ครับวินาทีที่ 8 ครับวัตถุกำลังลดลงความเร็วควรจะน้อยกว่า0คือติดลบ เพราะฉะนั้นลูกก็มาดูความเร็วณวินาทีที่ 2 เราแทนค่าลงไป เราแทนค่า 2 ตรงตัว t ซึ่งความเร็วของมันเป็นบวกจริงๆ แล้วพอลูกเอา 8 แทนค่าณวินาทีที่ 8 ความเร็วของมันติดลบจริงๆ นี่คือสิ่งที่ครูให้เรียนไปในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับยิงวัตถุขึ้นไปกลางอากาศตรงจุดนี้นะครับ ครูให้ลูกทำโจทย์ข้อนี้ครับ จนเสร็จนะครับ นั่นคือตรงนี้ ซึ่งทำก็จะเป็นเรียนแบบของโจทย์ของครูทั้งหมดแล้วนะครับ โอเคนะ สวัสดีครับ